เป็นไงบ้างครับกับการเล่นในบ้านนัดแรกลแมปอุตุของเราใส่เลชาร์ปละเนาะทีปมอาจจะพกับีว่าสวยแม่เลยที่โกเองเวมาเอ่อที่ลุ่นยุชีรันุ่นไทยยาบูใส่เลชาชเลยดามแม่อะครูดี่ปรียม่เลยกลางตรงลูกเขเลยเขารู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นเกมในบ้านวันนี้แล้ก็รู้สึกว่าดีใจที่สามารถทำประตูได้เกมนี้เป็นยังไงบ้างครับกับรเกมของทีมเราเล่นเป็นยังไงรจ้าที่นี่ปุยมเลย อ่ากาวเนี่ยปวยๆปอนเนาะเอาเปิโลเลยဆိုတော့โหน่ะแพ้โหอะเต็งอ่ะแลกาวเนี่ยปวยกูนี่อะเต็งอ่ะแลกาวเนี่ยตรุอะเต็งอ่ะแลกาวเนี่ยอธิกก็တော့ไอ้ตะโก้ပဲปอนเนาะตะโก้ย้ายไปဆိုတာเนี่ยหลูหลูตัวเนี่ยตัวกูก็ย้ายออกมาแล้วซောยัดလက်ก็တော့ดีนายบวยสวยเลยยัดလက်ปอนだไมแมเอ่อบาไปเพี้ยๆอคูหลือမျိုးวานๆจ่าออกไอ้ตัวอ่าเจนน่ะပါเลยเขาบอกว่าก็อย่างนี้เค้า รู้ส so uh ึกว an, er kind of ่าเกมนนี้เป็นเกมที่ดีครับซึ่งนครศรีเองก็เป็นทีมที่ดีเหมือนกันซึ่งผลการแข่งขันสรุปสุดท้ายแล้วออกมาเป็นผลที่เขาก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็พอใจกับผลการแข่งขันที่นี่เรลา้ยงบีโรอาบีเด้ดีเนี่ยมาเปรียดได้ดีสมัครประกันปรียดได้ดีแต่เกี่ยวกับชีวิตทีมาเนี่ยเนาเปลียนได้ดีเอ็งเว้ยมาลา้ยงอาบีบาลูอาเป็คเขาไปเลยเขาบอกว่าเขาขอบคุณทั้งแฟนบอลชาวสุปาการแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลชาว ขามที่เข้ามาดูเกมในวันนี้มากๆครับแล้วกเ็เขาจะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็พยายามที่มากขึ้นในเกมต่อๆไปครับขอบคุณครับโอเค thank you very much thank you thank you thank you hey.